ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่การคาดการณ์ในวันที่ ห้า กันก่อนนะครับ วันนี้วันที่ สี่ เรียบร้อยแล้วเนาะพรุ่งนี้นะครับนะก็คือจะเป็นวันที่มีโอกาสที่กราฟจะเลือกทางแล้วกันเอาแบบนั้นแล้วกันเนาะซึ่งโอเคแหละอาจจะขึ้นหรืออาจจะลงนะครับนะหรือว่าจะเป็นจุด pivot นะครับหรือว่าจุดที่กลับตัวไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับนะซึ่งโอเคแหละเราลงมาก่อนหน้านี้กันแล้วนะครับซึ่งถ้าเราดูเนี่ยวันที่ห้า September หรือว่าพรุ่งนี้ถ้ามันจะกลับตัวเป็นแนวที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเทรนด์ที่ผ่านมาก็คือมีโอกาสจะขึ้นหรือเปล่าในเดือน September นะครับนะซึ่งถ้าเราดูก่อนนี้วันที่ห้าลงวันที่ห้าขึ้นวันที่ห้าลงวันที่ห้าจะขึ้นหรือเปล่าในรอบๆนี้นะครับนะก็ถือว่าเอาไว้เติม กำลังใจแล้วกันสำหรับสายกระทิงนะครับในช่วงช่วงนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข่าวที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับนะก็คือเรื่องของทางญี่ปุ่นนะครับนะเพราะว่าเราจำกันได้ไหมในช่วงสิงหาคมนะครับนะที่มีในเรื่องของตัว Black Monday นะครับนะญี่ปุ่นขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบโอ้โหหลายสิบปีมากๆนะครับนะคนก็เลยกังวลว่าเฮ้ยแบบนี้ถ้าญี่ปุ่นขึ้นดอกเบี้ยคนที่กู้เงินที่ญี่ปุ่นที่มันแทบจะ free money อยู่แล้วเนี่ยนะฮะต้องเอาเงินไปคืนแล้วหรือเปล่านะครับนะหรือว่าต้นทุนทางการเงินที่เขากู้มา เริ่มสูงขึ้นเขาต้องคืนแล้วหรือไม่นะครับซึ่งถ้าถ้ามันเป็นแบบนั้น asset ต่างๆทั่วโลกที่ถูกซื้อโดยเงินญี่ปุ่น เป็นไปได้ไหมว่าต้องขายออกบางส่วนแล้วก็เอาไปคืนญี่ปุ่นนั่นแหละประเด็นคือถ้าขายเราไม่รู้ว่าขายหนักขนาดไหนนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเขาคงดอกเบี้ยเอาไว้ที่ระดับศูนย์เนี่ยนะครับต่ำเตี้ยและดินเนี่ยมาเป็นหลายสิบปีเนาะก็เนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีการกู้เงินออกไปเยอะนั่นแหละตอนนี้ดูเหมือนว่าเงินจะเริ่มไหลเข้ามาที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับซึ่งก็เลยได้ส่งผลให้ตอนนั้นคนกลัวมากเลยใช่ไหมสำหรับตลาด ทุนต่างๆนะครับโดยเฉพาะ Bitcoin นะครับร่วงกันระนาดลงมา สี่หมื่นเก้าพัน นะเพื่อนๆซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมาอีกแล้วนะครับนะในเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับนะเพราะว่าถ้าเราดูล่าสุดนะครับในเรื่องของเงินเฟ้อโตเกียวเพิ่มขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็คาดว่าจะเป็นเหตุผลที่จะหนุน Bank of Japan เนี่ยให้มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมรอบๆนี้นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ที่น่ากลัวเพื่อนๆแต่โอเคแหละมันเป็นการฉายหนังซ้ำรอย กับในช่วง ห้า สิงหาที่หลายคนขวัญผวากระโดดโยงเลยนะครับนะ Black Monday แท่งแดงสิบแปดเมตรลงมา สี่หมื่นเก้าพัน นะแต่มันเป็นเรื่องซ้ำนะ ระวังนะครับมันเป็นเรื่องซ้ำที่เคยเกิดขึ้นไปแล้วแล้วคนก็รู้อยู่แล้ว ไม่แน่มันอาจจะขึ้นสวนก็ได้นะครับนะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนรู้แล้ว ตลาดก็อาจจะ เป็นอีกหนึ่งทางก็ได้ระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่มองว่าเฮ้ยโอ้โหญี่ปุ่นเดี๋ยวขึ้นดอกเบี้ย เตรียมแน่นอนนะครับนะเตรียมยับแน่นอน ระวังมันอาจที่จะไม่เป็นเหมือนกับ ห้าสิงหาก็ได้นะครับเพื่อนๆมองกันยังไงก็ลองพิมพ์บอกกันมาก็ได้นะครับอันนี้ที่ทางญี่ปุ่นเนาะสำหรับทางสหรัฐนะครับคาดว่าจะลดดอกเบี้ยนะครับนะคือมีแต่ญี่ปุ่นเนี่ยแหละคือชาวบ้านเขายุโรปเนี่ยเขาลดกันแล้วนะฮะ ญี่ปุ่น จะขึ้นนะครับนะแต่ทางสหรัฐจะลงนะครับนะโอเคก็คาดว่านะในวันที่ สิบแปด September นะครับนะอีก สิบห้า วันเท่านั้นนะครับนะจะมีการลดดอกเบี้ยของทางเฟดนะครับซึ่งตลาดก็คาดการณ์แหละคือ ถามทุกคนอ่ะส่วนใหญ่ก็บอกว่าจะลดนะครับนะคือคนเขารู้กันทั้งโลกแล้วอ่ะว่าสหรัฐจะลดดอกเบี้ยนะครับนะซึ่งก็ต้องรอดูแหละนะว่าพอลดจริงๆแล้วราคาจะเป็นยังไงแต่ถ้ามันจะเป็นการ sell the news คงจะไม่แปลกใจอะไรเพราะว่ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มองว่า เฟดจะลดดอกเบี้ยก็คือคนเขารู้กันหมดแล้วนะครับนะแต่ถ้าลดไปทั้งแบบ ศูนย์จุดห้า อันนี้อาจจะเซอร์ไพรส์นะครับแต่ถ้าลดแค่นี้ผมว่าไม่แน่อาจจะมีการ dump หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเราดูราคานะครับนะ บิตคอยน์นะครับคือ บิตคอยน์ เนี่ยเพิ่งผ่านการลดดอกเบี้ยมาแค่รอบเดียว นะครับนะในช่วงแบบในช่วงตอนสักครู่นึงนะเพื่อนนะผมขอดูราคา บิตคอยน์ กับอัตราดอกเบี้ยสักนิดหนึ่งนะฮะ บิตคอยน์ เพิ่งจะเจอการลดดอกเบี้ย จริงๆจังๆเนี่ยแค่รอบเดียวคือตอนปี สองพันสิบเก้า นะ ชุดชุดนี้แค่รอบเดียวนะครับนอกนั้นคือเราไม่รู้นะมันไม่มีข้อมูลนะครับคือตอนนั้นที่ บิตคอยน์ มาเนี่ยดอกเบี้ยสหรัฐมันต่ำขนาดนี้นะครับแล้วมันก็เริ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ขึ้นอ่าแล้วก็เพิ่งที่จะมาลดดอกเบี้ยแค่รอบเดียว ซึ่งรอบนี้ถ้าลดจริงๆเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะก็ถือว่าไม่มีใครตอบได้นะฮะมันอาจจะขึ้นหรือมันอาจจะลงก็ได้นะครับแต่ถ้าเราดูย้อนหลังอดีตกลับไปเนี่ยโอเคแหละนะครับนะถ้าเราซูมเข้าไปให้เห็นกันจะๆเนี่ยลดดอกเบี้ยนะ ลดดอกเบี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะมีการ dump ลงมาหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าเขาลดดอกเบี้ยเหตุผลที่ลดดอกเบี้ยเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ จะตายแล้วเพื่อนนะครับนะเศรษฐกิจจะพังแล้วมันก็เลย dump ลงมา ในช่วงที่ลดดอกเบี้ยนะครับนะซึ่งโอเคแหละพอลดไปได้สักระยะหนึ่งโอเคหลังจากนั้นค่อยปั๊มขึ้นมานะครับนะสำหรับตลาดคริปโตในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแต่ถ้าเราดู ในเรื่องของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยเอาไว้เป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะสองรอบนะครับนะในตอนปี สองพันสอง นะครับ สองพันหนึ่ง สองพันสอง แล้วก็ตอนปี สองพันแปด นะครับถ้าเราซูมก็ใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นเลยนะชัดเจนนะครับนะ เอส แอนด์ พี ขึ้นมาให้หุ้นสหรัฐขึ้นมาปึ้ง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  พอเริ่มมีการลดดอก เนี่ยเริ่มลดดอกตรงนี้เลยนะ ดู เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ฮะ ลงไหม ลงนะ ลดดอกเรื่องดีพี่เข้มเรื่องดีเพื่อนนะฮะ โอ้โหยับเลยนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงมาเพื่อนๆหนักเลยนะเนี่ย แทบร้องนะครับ ลดเสร็จแล้ว ชักเริ่มไม่อยากจะลดแล้ว เริ่มลดน้อยแล้วคือตอนแรกถ้าเราดูการลดดอกเบี้ยชัดมากเลยนะลดตลอดลดหนักมากสักพักเริ่มลดแบบ เป็นขั้นบันไดหรือว่าเริ่ม ลดในอัตราที่น้อยลง พอขึ้นดอกเบี้ยเท่านั้นแหละฮะ โอ้โหมูล ระวังนะเพื่อนๆพอขึ้นดอกเบี้ยไม่แน่อาจจะมูลก็ได้นะครับนะหรือว่าลดดอกเบี้ยที่หลายคนมองว่าจะมูลอาจจะ dump ก่อนซึ่งถ้าดูบิตคอยน์ ลดดอกเบี้ย เกิดอะไรขึ้นครับราคา dump ก่อนนะลงมาจาก เก้าพันห้าร้อย เหลือ ห้าพัน อ่ะนึกสภาพ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดดอกเบี้ย dump ก่อน แล้วพัมเลยนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้น ก็เป็นไปได้ที่มันจะเป็นแบบนี้นะครับนะซึ่งถ้าเราดู ย้อนหลังกลับไปนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับ ลดดอกเบี้ย dump ลดดอกเบี้ย dump คือเวลาที่ลดดอกเบี้ยคือมันมีแนวโน้มที่จะเกิด recession ด้วยซ้ำนะครับถ้าเราดูเส้นสีเทาๆ gray area แบบนี้ ลดดอกเบี้ยเกิด recession หรือว่าพูดง่ายๆแล้วว่ามันจะตายแล้วล่ะเลยต้องลดดอกเบี้ยนะครับนะ เออแต่พอลดดอกคนเริ่มแบบเออเริ่มลด เริ่มลดชักเริ่มแบบออกข้างแล้ว ตอนนั้นแหละนะครับอาจจะสร้างเศรษฐีก็เป็นไปได้เพราะว่ามันเป็นแบบนี้มาหลายสิบปีมากๆแล้วนะครับลดดอก dump และ pump ลดดอก dump และ pump นะครับนะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับนะอ่ะก็ไม่มีใครตอบได้นะเพื่อนๆนะว่ามันจะเป็นยังไงแต่ถ้ามันจะเป็นแบบนั้นจ้องให้ดีนะครับรวมถึงเรื่องของตัว unemployment rate ที่กำลังจะมีตัวเลขออกมาในวันศุกร์ ที่ถึงนี้นะครับในวันศุกร์ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจแล้วก็ต้องจับจ้องให้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เทรนด์ขาขึ้นของ คนไม่ค่อยมีงานมีการทำเนี่ยขึ้นเรื่อยๆในตอนตอนนี้นะครับซึ่งพอมันขึ้นแบบนี้มันมีโอกาสที่จะเกิด recession นั่นเองซึ่งวันที่เกิด recession ก็จะมีการลดดอกและพอมีการลดดอกราคาก็อาจจะ dump ลงมาเหมือนอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แต่หลังจากนั้นเราค่อยพัมนะครับคือ dump ให้คนกลัวก่อนเราค่อยพัมก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่า dump ลงมาจะเป็น สิ่งที่จะขึ้นเป็น V shape ได้อีกหรือเปล่าถ้ามันเป็น เหมือนอย่างรอบก่อนๆนะครับยังไงก็เตรียมจ้องให้ดีกันละกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดือน September ถ้าเราดูย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ตอนปี สองพันยี่สิบสาม อาจจะเป็นเดือนที่ดีก็ได้นะ คือโอเคแหละอาจจะออกข้างคือไม่ได้แย่แบบที่หลายๆคนคิดแล้วกันนะครับถ้าเราดูตอนปี สองพันยี่สิบสาม ออกข้างน่าเบื่อแหละเป็นเดือนที่น่าเบื่อเราค่อยมาพัมจริงๆช่วงเดือน November นะครับนะแต่รอบนี้ก็ต้องรอดูแหละเพราะว่าคนก็มองว่ามันจะเหมือนกับรอบนี้แต่บางทีพอคนมองว่าว่าอ้าวมองว่ามันจะเหมือนเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่เหมือนคือพัมไปเลยเราค่อยมา dump เดือน November เราค่อยพัมอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าก็ต้องระมัดระวังมันสับขาหลอกกันด้วยนะครับทีนี้จะมาดูที่ hash rate กันบ้างนะครับนะหรือว่าการขุด Bitcoin การ secure network ของ miner ตอนนี้ก็ hit all time high อีกแล้วนะครับนะก็ network Bitcoin แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆในตอนตอนนี้นะครับนะส่วนทางกับราคานิดนึงนะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเราดูนะครับในเรื่องของตัวชาร์ตเนี่ยจะสังเกตได้เลยนะว่าตอนนี้มีสัญญาณซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว hash ribbon ซื้ออ่ามีสัญญาณมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาแล้วแหละนะครับนะแต่ก็โอเคมีสัญญาณปุ๊บราคา dump ลงมานะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าหลังจากนี้ตัว indicator นี้จะคิดถูกหรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นอาจจะราคาขึ้นถ้าเรามองว่า hash ribbon คิดถูกพอมีสัญญาณ buy มีสัญญาณ buy pump มีสัญญาณ buy pump มีสัญญาณ buy รอบนี้จะพัมหรือเปล่านะครับแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะถูกเสมอไปนะบางทีมันมีช่วงที่แบบ โดนเหมือนกันนะครับถ้าเราดูตอนช่วงปี สองพันยี่สิบสอง อันนั้นเป็นขาลงอยู่นะมีสัญญาณ buy dump ลงมานะครับนะ ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้มีสัญญาณ buy pump ตอนปี สองพันยี่สิบ มีสัญญาณ buy pump ตอนปี สองพันยี่สิบ มีสัญญาณ buy pump มีสัญญาณ buy สิบเก้า pump นะครับนะก็ถือว่าส่วนใหญ่จะพัมแล้วกันแต่ก็ไม่ได้มีอะไรการันตีอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เรามีสัญญาณ buy เรียบร้อยแล้วจะพัมหรือเปล่า ก็ต้องรอลุ้นกันให้ดีนะครับและใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้าไปรับส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดตลอดชีวิตนะครับก็สามารถเข้าไปรับกันได้เลยนะครับสำหรับสายเทรดฟิวเจอร์นะครับก็จะได้ประหยัดเงินกันไปนั่นแหละนะครับเพราะว่าระยะยาวก็ถือว่าคุ้มอยู่นะเพราะว่ามันลดแบบ lifetime ไปเลยนะครับนะก็ลองเข้าไปดูดีลเดี๋ยวนี้จำนวนจำกัดนะครับรวมถึงใครที่สมัครไปแล้วนะครับนะอย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาต่างๆนะครับนะใน crypto dot news slash member กันก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้าไปใน Discord ก็สามารถเข้าไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสามารถเข้าไปดูที่ห้องกราฟต่างๆนะครับแต่อย่าลืมนะอย่าลืมแจ้งเลข ยู ไอ ดี ตรงห้องห้องนี้นะครับนะก็จะได้เข้าไปดูกันได้นั่นเองนะครับแล้วก็เข้าไปพูดคุยเข้ามาแบ่งปันกราฟตรงนี้ได้ห้องอ่าได้จากห้องตรงนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นไอเดียต่างๆกันนะครับนะแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่เป็นสายเทรดอย่าลืมเข้าไปคำนวณไซส์ในการเทรดต่างๆนะครับที่ crypto dog dot new slash member แล้วก็เข้าไปคำนวณกันได้นะครับรวมถึงมีในเรื่องของการตั้งค่ากราฟต่างๆ การ set up เทรดต่างๆ ที่ผมทำเอาไว้ให้แล้วเป็นคลิปวิดีโอฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะก็เข้าไปดูกันได้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับสำหรับ OKX นะครับก็จะมีในเรื่องของ Proof of Reserve เช็คเอาไว้ให้แล้วนะครับตั้งแต่เดือนสิงหาคมก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้เนาะจะได้อุ่นใจสบายใจนะครับแต่ถ้าใครเป็นสายเก็บออมถือระยะยาว ผมว่าก็ควรศึกษา Hardware Wallet กันเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าเราเก็บออมระยะยาว สี่ห้า ปีก็ควรใช้ Hardware แหละนะก็ยังไงดูลิงก์ในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าใครเป็นสายเทรดก็อย่าลืมเข้าไปรับดิว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ ประหยัดค่อนข้างเยอะครับ โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับนะก็ยังไงเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ